สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับบ่าวป่าไม้ ที่เพิ่มเติมก็คือเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ มื้อนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง การตัด ต้นไผ่ ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ พอดีมีพี่น้องเพิ่นถามมาว่าเอ๊ะป่าไม้ ไผ่นี่ถือว่าเป็นต้นไม้อยู่บ่ มันคือบ่มีแก่นคือบ่มีหยังคือพวกไม้อื่นๆนั่นนะครับ คันเฮาไปตัดนี่เขาถือว่าเฮาทำไม้อยู่บ่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาบอกให้กระจ่างชัดนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ อ่า อยู่ใกล้ ภูเขาที่มันมีแต่ป่าไผ่นะครับ หรือว่ามีวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับการเข้าไปตัดหาไม้ไผ่มา ทำประโยชน์นะครับ หรือเอามาจักสานเป็นอาชีพเป็นหยังพวกนี้ล่ะครับสิได้รู้ว่าตกลงมันถูกหรือมันผิดกฎหมายนะครับ ไม้ไผ่ที่มันเกิดอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ทุกที่ทั่วประเทศไทยเฮาล่ะครับ ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนคำว่าไม้ ความหมายของคำว่าไม้ตามกฎหมายป่าสงวนเนี่ยนะครับ เขาบัญญัติว่า ไม้ทุกชนิดทั้งที่เป็นต้นเป็นกอเป็นเถา นะครับเป็นต้นก็คือพวกไม้ยืนต้นทั่วไปล่ะครับอย่างพวกไม้ดู่ไม้แดงไม้ข่าพวกนั้น เป็นกอ เห็นบ่ครับเป็นกอมันก็คือพวกไม้ไผ่นี่แหละครับซึ่งตามกฎหมายป่าสงวน แล้วเนี่ย นะครับ กอไผ่นี่ต้นไผ่นี่เขาถือว่า เป็นไม้นะครับเป็นไม้ตามกฎหมายนะครับ ถ้ามันเกิดอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ การเข้าไปตัด นะครับเพื่อนำออกมาจากป่าสงวนเนี่ย เราจะต้องได้รับอนุญาต นะครับถึงจะบ่มีความผิดตามกฎหมาย นะครับ จู่ๆเฮาเข้าไปตัดเลยนี่ คิดว่าเออมันบ่แม่นพวกเหมือนพวกไม้อัน ดูไม้ข่าไม้จิกนี่คือสิบ่เป็นหยังบ่แม่นเด้ครับพี่น้อง ถ้าตามกฎหมายป่าสงวนแล้ว ไผ่นี่เขาถือว่าเป็นเป็นไม้ คือกันนะครับ การที่จะเข้าไปตัดนะครับเพื่อเอาออกมาจากเขตป่าสงวนเราจะต้องได้รับอนุญาต ถ้างานเราก็จะมีความผิดฐาน ทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยบ่ได้รับอนุญาต เห็นบ่ครับ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับการนำไม้ไผ่มา เฮ็ดเครื่องไม้เครื่องมือนะครับหรือเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม ถ้าเฮาเข้าไปอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เฮาสามารถที่จะถูกดำเนินคดีจากเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับ นี่แหละครับ กฎหมายป่าไม้หรือกฎหมายป่าสงวนมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันเฮาแบบนี้ล่ะนะครับ เอาประสบการณ์มาเว้าให้กันฟังนะครับผม เพื่อพ่อแม่พี่น้องเฮาจะได้บ่ไปกระทำผิดนะครับ สำหรับคืนนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์สำหรับตัวท่านหรือคนรอบข้างก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อผมจะได้ทำคลิปเกี่ยวกับกฎหมาย ป่าไม้ที่ประชาชนควรรู้เบื้องต้นนี่ออกมาเล่าให้กันฟังนะครับสำหรับคืนนี้คงมีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ